วฮะนะคะวะฮะวิธีอ่านค่ะ ฮะฮิตัวนี้ยังจำได้ใช่ไหมคะตัวนี้จะไม่อ่านเป็นฮุนะคะแต่จะอ่านเป็นฟู ฟูเป็นเสียงเป่าลมแล้วก็ฟอฟันออกมานะคะฟูฟูฟูนะคะฟูจิซังเป็นต้น ฟูจิร้านอาหารฟูจินะคะฟุกุโอกะนะคะฟูฟูอย่างนี้นะคะฮะฮิฟูเฮโฮอีกรอบค่ะฮะฮิฟูเฮโฮมาดูวิธีการเขียนตัวฮะตัวแรกค่ะตัวฮะ นี่ค่ะดูนะคะ เริ่มแรกบนลงล่างตวัดขึ้น1เส้นอีกรอบนะคะบนลงล่างตวัดขึ้น1เส้นและซ้ายไปขวา เอาใหม่ค่ะบนลงล่างตวัดขึ้นซ้ายไปขวาเส้นที่3บนลงล่างแล้วก็เป็นมอม้า อีกรอบนะคะ1เส้น2เส้น3เส้นฮะ ฮะ ฮาตานิเป็นต้น ต่อมาฮิ ฮิตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว U มีปีกค่ะตัว U มีปีกตอนแรกนะคะใส่ปีกไปก่อนไม่ยกมือนะคะแล้วก็เป็นตัว U ปีกเอาใหม่นะคะ ตัวนี้แล้วก็นี้สังเกตว่าเห็นไหมคะ หัวกับปลายเนี่ยจะโค้งเข้าหากันนะคะฮิอีกรอบนะคะ ฮิแบบนี้จะไม่เป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ผิดนะคะ แบบนี้ไม่สวย นะคะแล้วก็จะไม่เป็นแบบ นี้ก็ไม่สวย นะคะ ฮะฮิต่อมาจะเป็นตัวฟุ ฟุดูนะคะ วิธีการเขียนค่ะ1เส้นเอาใหม่นะคะ1เส้น2เส้นอีกรอบค่ะ1เส้น2เส้นดูนะคะ3เส้น1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นอีกรอบค่ะ1 2 3 4ฟุ ฟุ ฟุ ต่อมาจะเป็นตัว เฮ ดูนะคะตัวเฮจะมีลักษณะเหมือนหลังคาบ้านตอนที่เราเล่นกันหัดวาดรูปตอนเด็กๆนะคะ คิดว่าหลายคนคงวาดแบบนี้นะคะตัวเฮดูค่ะ1เส้นเลยค่ะเส้นเดียวนะคะ เฮนะคะทางขวาจะต้องยาวกว่านะคะเฮเฮเฮ แล้วมาตัวสุดท้ายค่ะตัวโฮ โฮตัวสุดท้าย ดูค่ะ ตัวนี้ตัวฮะถูกไหมคะ ตัวโฮเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆตัวฮะเลยเห็นไหมคะ ก็คือหากปิดด้านบนแบบนี้จะกลายเป็นตัวโฮทันที แต่ว่าถ้าด้านบนไม่มี ก็จะกลายเป็นตัวฮะนะคะ มาดูวิธีการเขียนก็จะคล้ายๆกับตัวฮะเลยค่ะ ดูนะคะ บนลงล่างตวัดขึ้น1เส้น บนลงล่างตวัดขึ้น ซ้ายไปขวา นี่นะคะ เส้นบนสิ้นสุดนะคะ จุดบนสุด แล้วก็นี่ก็บนสุดนะคะ 1เส้น 2เส้น เส้นที่3ขนานกันค่ะ 1เส้น 2เส้น 3เส้น และก็4เส้น ดูนะคะ จุดของมันคือ ตรงนี้ นี่ค่ะ ห้ามยื่นออกมานะคะ ตรงนี้ผิดนะคะ ตรงนี้ต้องไม่มีอะไรเลยนะคะ โฮ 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 ค่ะ